โอ้ยละน้อง ละบ้านเอ๋ยบ้านพ่อทองของเฮานี่ มีของดีต้องบอกต้อง ศูนย์กอกกของไทยเฮานี่ละพ่อ ศูนย์กอกกของไทยเฮานี่ละแม่ นี่อยากดีแท้แท้ เฮาคงรู้ ว่าทั่วกัน แสนลำพันโอ้ โอ้ โอ้โอ้ยละ นาง เออ กะจังว่ามา บัดนี้ฉันจะพันละนาเรื่องช้ำเรื่องก่อนซ้อนต่อ ฟังให้ดีเด้อพ่อ ฟังให้ดีเด้อแม่ศูนย์กอโกกของเฮานี่ อยากดีแท้ๆเฮาคงรู้ทั่วกัน ส่วนกันทำว่านั้นบ่มีแบ่งอายุ ผู้มีความประสงค์เรียนได้ไปหาความรู้กศน.เพิ่นนั้นฮู้ มาคอยสอนเพิ่มต่อ
ตั้งแต่น้อยข้อยก็อยู่กับงานทอเสื่อของแม่ จนตอนนี้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตข้อย จุดเด่นของชุมชนเราก็คือความสามัคคี ไทเราชอบช่วยเหลือกัน และก็อยากจะต่อสู้เพื่อหนีปัญหาความยากจน เราจั่งพยายามใช้ภูมิปัญญาและทุนทรัพยากรธรรมชาติที่มีในท้องถิ่นนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์หลายแนว เช่น กระเป๋า หมวก เพื่อให้มีสินค้าหลากหลาย ให้มีรายได้เพิ่มขึ้น แต่ก็ติดอยู่ที่ทุนกับความรู้อื่นอื่น เช่น การทำตลาดออนไลน์ ก็เลยไปปรึกษาครู กศน.เมืองบึงกาฬ
สถานศึกษาได้สำรวจวิเคราะห์ความต้องการของผู้เรียน ค้นหาสิ่งที่ผู้เรียนหรือชุมชนอยากทำจริงๆ หรือระเบิดจากข้างใน ใช้กระบวนการกำหนดเป้าหมาย วางแผนชีวิตหรือ Mindstorming วิเคราะห์สายพานอาชีพ จัดกิจกรรมที่หลากหลายโดนใจผู้เรียน เน้นฝึกปฏิบัติจริง ศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ต่างๆ พร้อมกระบวนการสร้างแรงบันดาลใจ เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการใฝ่หาความรู้ในเรื่องที่ตนเองถนัดและสนใจ เพื่อการพัฒนาด้านทักษะอาชีพ ประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย โดยทำบันทึกข้อตกลงร่วมมือกับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา หรือกสศ โครงการพัฒนาอาชีพผลิตภัณฑ์จากกก หรือผือพื้นที่ชุ่มน้ำโลกกุดทิง ต่อยอดสู่โครงการยกระดับหัตถกรรมไทยสู่สากลต่อเนื่อง สอง ปี กรมวิทยาศาสตร์บริการการป้องกันเชื้อราในผลิตภัณฑ์จักสาน มูลนิธิ เอส ซี จี และสถาบันวิจัยเพื่อพัฒนาท้องถิ่น สนับสนุนงบประมาณจัดตั้งกองทุนเพื่อชีวิต สามแสน บาท พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดบึงกาฬ พัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬ อุตสาหกรรมจังหวัดบึงกาฬ รับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ และหนุนเสริมในส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง หลักสูตรการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนที่เป็นเลิศ หลักสูตรผลิตภัณฑ์จากกกและผือ ภายใต้แนวคิด ทุนทรัพยากรที่มีในท้องถิ่นมาแปรรูป เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ และสามารถสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับประชาชน รวมทั้งพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงศักยภาพของคนทุกช่วงวัยหลายมิติ เช่น มิติทางสังคม มิติทางเศรษฐกิจ มิติทางวัฒนธรรม มิติสิ่งแวดล้อม
เราจึงนำเอาจุดนี้มาเป็นจุดร่วม โดยที่โรงเรียนนำไปเขียนเป็นหลักสูตรท้องถิ่น อยากจะฝากว่าการเรียนรู้ที่มีค่าไม่ใช่การเรียนรู้จากตำราจากนักวิชาการต่างประเทศเท่านั้น นักวิชาการที่เป็นชาวบ้านที่เรียกว่าปราชญ์ชาวบ้านนี่แหละคือคุณค่าของความรู้ที่ดีที่สุดในชุมชน
กระบวนการสร้างการเรียนรู้พัฒนาอาชีพและนวัตกรรมที่ใช้ชุมชนเป็นฐาน โดยมีศูนย์เรียนรู้ต้นแบบกกกบึงกาฬ ซึ่งได้รับมาตรฐาน เอส เอช เอ รางวัลชนะเลิศกลุ่มวิสาหกิจชุมชนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งได้รับการยอมรับและนำไปขยายผลอย่างกว้างขวาง สามารถเป็นแบบอย่างแก่เพื่อนครู หน่วยงาน องค์กร สถานศึกษาอื่นๆ และนำไปปฏิบัติได้จริง ทั้งในระดับชุมชน ระดับอำเภอ ระดับประเทศ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองบึงกาฬ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดบึงกาฬ ได้รับรางวัลสถานศึกษาต้นแบบ ส่งเสริมการเรียนรู้ด้านการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง รางวัลยอดเยี่ยมระดับประเทศ การเผยแพร่ผลงาน ผ่านรายการโอท็อปของดีบึงกาฬ รายการเรียนนอกรั้ว สร้างความเข้มแข็งด้วยพลังชุมชน อี ที วี หนังสั้นเรื่องกอกกแห่งบึงกาฬเผยแพร่หลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องออนไลน์ หนึ่งร้อยแปด อาชีพ กศน เผยแพร่กับมูลนิธิ เอส ซี จี ผ่านโครงการพลังชุมชน พลิกชีวิตชุมชน พึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน ด้วยหลักสูตร มินิ เอ็ม บี เอ ผลลัพธ์ต่อผู้เรียนและชุมชน ผู้เรียนมีทัศนคติต่อตนเองเชิงบวก มีทักษะฝีมือที่มีมาตรฐาน ปัจจุบันสามารถยกระดับสู่ตลาดบน ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัล มีรายได้เพิ่มขึ้นเฉลี่ยวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย บาทต่อคน ยกระดับจากผู้เรียนสู่การเป็นวิทยากรมืออาชีพ ครูภูมิปัญญาของชุมชน เกิดความรักความสามัคคีของคนในกลุ่ม เชื่อมโยงสู่ชุมชน มีความภาคภูมิใจ มีความสุข ทำให้มีคุณภาพชีวิตดีขึ้น
และกลุ่มของเราก็ภูมิใจอีกหนึ่งก็คือเราพัฒนาคน ขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ อย่างคุณแม่แม่โยมนะคะ คุณแม่โยมที่ที่ฉันเล่าให้ฟังนะคะ เมื่อก่อนนะไม่เอาอะไรเลยนะคะ ตื่นเช้ามา ไปทุ่งนาค่ะ ฉันไม่สน เรื่องของฉันไม่ต้องค่ะ ไปป่าไปหาปูหาปลาค่ะ แต่เรามาปรับแกแม่ คนอื่นทำได้แม่ก็ต้องทำได้ นี่คือความสำเร็จของเรา
มีความสุขดีใจเห็นเห็นลูกหลานพาเฮ็ดก็เลยเฮ็ดนำเพิ่นน่ะนะเมื่อก่อนบ่เฮ็ดหยังเฮ็ดไปแต่นาแต่ไร่แล้วก็ไปคนยายบ่อยู่บ้านยายบ่มักบ้านยายมักป่าก็เลยมีพวกหัวหน้ามาเยี่ยมมาคอยก็สบายใจจ้ะแฮ่งดีแหละเห็นมาเฮ็ดเรื่อยแฮ่งมาเรื่อยเนาะบางคันเพิ่นก็มาเป็นรถทัวร์สองคัน <laughs> ก็ก็อยู่แหละบัดนี้ก็ <laughs> รวยแล้วจ้ะ
มาอ้อเข้าท่าดีนี่ ก็มาทำมีความสุขสนุกสบาย ก็ทำไร่ทำนาก็มาที่นี่แหละได้ที่นี่แหละ ความรู้ได้จากที่นี่แหละ พอนี่ก็ไปไปเอาผือเอากกมาตากก็ทำอย่างนี้แหละ ก็ไปย้อมสีโน้นสีนี้ทำเป็นสีสอบลายแล้วก็สั่ง
พร้อม พร้อมที่จะให้คุณทุกอย่าง ก้าวผ่านพ้น และอีกคำหนึ่งที่ตัวดิฉันคิดว่าทำค่ะ ทำ ลงมือทำ ทำทุกวัน ทำให้เก่ง ทำให้มีความชำนาญ ทำไม่หยุด และความสำเร็จนั้นจะมาถึงค่ะ
ดีใจ <laughs> ครอบครัวก็มีความสุข
ดีใจที่ลูกหลานสืบสานต่อภูมิปัญญาบ่ให้มันตายไปกับยาย
ในชุมชนแห่งนี้นะเป็นภาพแห่งความสุข เป็นภาพแห่งความฝันที่เรามองตั้งแต่เริ่มต้น เกิดจากความต้องการที่เขาอยากจะพัฒนาอาชีพจากทุนทางทรัพยากรธรรมชาติที่เขามี แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นทักษะชีวิตเขาดีขึ้น รายได้เกิดขึ้นในครอบครัว นอกเหนือจากรายได้ที่เขามี เขามีความสุขกับการอยู่กับครอบครัวจากการทำกิจกรรมร่วมกัน กลุ่มเล็กๆ จากคนในชุมชนทำให้มันสามารถที่จะต่อยอดในเรื่องของความยั่งยืน ที่สำคัญชุมชนแห่งนี้มีภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชน มาช่วยหนุนเสริม บูรณาการกับทุนปัญญา ภูมิปัญญากับท้องถิ่นมีทำให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และก็ยั่งยืนค่ะ
จากเลอค่อนสู่เลอค่า
กองทุนเพื่อการศึกษา กองทุนเพื่อการศึกษารวมพัฒนากับ เอส ซี จี กองทุนกสศก็มี กองทุนเงินล้านก็มี กองทุนอื่นๆมากมีแต่ล้วนไม่มีซึ่งความแตกต่างมีแต่เป็นหนี้ทุกทางไม่มีความแตกต่างจากของเดิมพ่อมาเป็นกองทุนนี้พ่อมาเป็นกองทุนนี้พ่อมาเป็นกองทุนนี้ให้มีอาชีพมันแกนให้มีอาชีพมันแกน